สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่าไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือนค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม พศ 2567 ของผู้ที่เกิดราศีกรกฎ ราศีชาวราศีกรกฎนะคะธาตุน้ำ พระจันทร์ เลข 2 เป็นดาวประจำเจ้าเรือนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมของทุกๆปีค่ะ ชาวราศีกรกฎมักจะมีเป็นคนที่จับเซนส์หรือว่ามีเซนส์นะคะ จับอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นได้ง่าย มักจะชอบสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะคะ เอาใจใส่เป็นคนรักครอบครัวค่ะ รักชีวิตที่อยู่ภายในบ้าน เป็นคนรักอิสระนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าหามุมมองอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆอะค่ะ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ ถึงกับเป็นไอเดียพันล้านกันเลยนะคะเรามาดูดวงชะตาโดยรวมนะคะ ของชาวราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะ ว่าดวงชะตาโดยรวมนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มเรื่องแรกกันเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน ขึ้นมานะคะ The Justice ค่ะ ช่วงนี้นะคะงานที่ คนที่กำลังมองเหมือนกับว่ารอคอยงานอยู่ คนที่ไปสมัครงานไว้นะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีงานประจำค่ะ การงานของคุณนะคะ โฟโฟสบายๆชิลๆค่ะ หรือว่าคนที่รอที่จะได้รับคำเหมือนกับว่าเราไปเสนอโปรเจกต์ไว้อย่างเงี้ยค่ะ รอนะคะ รอว่าโปรเจกต์เราจะมีการผ่านไหมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคมนี้ ขึ้นมาค่ะ The Temperance ค่ะ ช่วงนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเงินหมุนมากกว่านะคะ ก็คือจะมีเงินยกย้ายถ่ายเทนะคะ หรือว่าเราเอาไปเขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุอะค่ะ ไปซื้อทองคำนะคะ หรือว่าไปซื้อหุ้นอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่ ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้ท่านบอกว่าเหมือนกับว่ารวยไม่ทนจนไม่นานเป็นเงินหมุนมากกว่านะคะ ลองหาอะไรเสริมๆพิเศษพิเศษนะ ช่วงนี้นะคะ จะมีเงินได้จากงานพิเศษด้วยนะคะ มาจากความรู้ความสามารถหรือว่าเป็นงานที่เหมือนกับใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ ลองดูนะจ้ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีกรกฎนะคะ ขึ้นมา The Magician ค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ ไอเดียใช้ความคิดนะคะค่อนข้างนะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้นะคะ ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวนะคะอย่างเช่นไมเกรนอย่างเงี้ยค่ะนะคะเป็นโรคเครียดสะสมนอนไม่หลับนะเพราะฉะนั้นก็คือยังไงแล้วนะคะก็คือหาอะไรอะไรที่เหมือนกับว่าทำให้เราคลายเครียดหรือว่าผ่อนคลายนะคะดูหนังดูละครนะคะดูเพจหรือว่าดู TikTok กันบ้างนะจ๊ะค่ะจะได้เหมือนกับว่าเป็นการรีแลกซ์อะค่ะกับงานที่เราทำนะคะแล้วก็เรื่องเงินที่เราต้องมาพินิจพิเคราะห์ด้วยนะคะค่ะต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักช่วงนี้นะคะ The Star ว้าวว้าวว้าวนะคะความรักช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะคนโสดมีเกณฑ์มีคู่นะคะมีคนที่ถูกตาต้องใจหรือว่าคนที่คุยกันอยู่อะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรที่เหมือนกับว่าตกลงปรงใจกันและตกล่องป่องชิ้นกันและประมาณนั้นนะคะส่วนคนที่มีคู่นะคะช่วงนี้นะคะดูแลเอาใจใส่กันดีค่ะนะคะมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ happy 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 ค่ะต่อไปค่ะการงานการเงินสุขภาพความรักเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาโดยรวมค่ะว่าเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีกรกฎนะคะมีเรื่องอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะจ้ะ ขึ้นมาค่ะ The Justice นะคะช่วงนี้นะคะ ไปที่เกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะถ้ามีการเสนอโปรเจกต์นะคะแล้วก็ มีโปรเจกต์ที่ผ่านงานที่ผ่านอย่างเงี้ยค่ะวันก็คือดูเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของคู่ค้าของเราดีๆนะคะวันก็คือจะมีเกี่ยวกับเรื่องสัญญาค้ำประกันนะคะหรือว่าช่วงนี้นะคะจะมีคนมาขอความช่วยเหลืออะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ต้องปัดออกไปบ้างนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะจ้ะ วันถ้าเป็นการงานช่วงนี้ก็คือค่อนข้างมั่นคงการเงินก็อย่างที่บอกค่ะอาจจะเป็นเงินหมุนมากกว่านะคะจ้ะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ของชาวราศีกรกฎนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะสิ่งดีเข้ามาเรื่องดีเข้ามาข่าวดีเข้ามาค่ะเงินเข้ารัวๆค่ะกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเฟื่องฟูนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคำทำนายและเพื่อเป็นกำลังใจค่ะฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ